ผมจะมาบอกสูตรเดินเกมฉีแบบโกงๆให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันใน rank Diamond Commander ทำให้เพื่อนๆขึ้นคอน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ดาวแบบเบสได้แน่นอนทำตามนี้นะครับรับรองว่าใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาครับไม่จำกัด rank ไม่จำกัดดาวนะครับมาแล้วครับมี Commander มาสองคนมี rank Con มาสองคนนะลุยครับ ไม่จำกัด rank ไม่จำกัดดาวไม่ขัดคนไม่คัดตำแหน่งนะครับมาครับดาวเยอะสุดอยู่ที่เบสหรือเปล่าน่าจะอยู่ที่เบสนะดาวเยอะสุดเยอะสุดอยู่ที่เบสคนเดียวครับสี่สิบดาวนอกนอกนั้น Commander แล้วก็เพื่อนหนึ่งดาวอีกคนหนึ่งห้าดาวนะครับลุยครับพี่พาคอมไปไหวหรอครับตอนนี้คอนยี่สิบบวกมันเป็นคอนเทนต์ไงก็ทำมาจนถึงสี่สิบดาวแล้วเนี่ยก็ตามที่เบสได้เกริ่นไว้ในต้นคลิปเลยนะครับแน่นอนว่าการที่เราทำคอนเทนต์นี้ยากกว่าโซโล่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามาคนดูทางบ้าน rank ไม่เท่ากันเลยนะครับห่างกันเป็นสี่สิบดาวแล้วต้องไปเจอกับฝั่งตรงข้ามที่มาห้าคนแต่ว่าเราจะรับมือยังไงและมีวิธีการเล่นยังไงนะครับก็เดี๋ยวต้องมารับชมกันนะครับเอาเข้ากันที่หน้า draft ก่อนเลยนะครับตอนนี้อ่ะผมก็เพื่อนเปิดไปก่อนนะครับผมเลือกเป็นคนสุดท้ายนะครับดาวนี้ที่เราจะเลือกเป็นฉีมาเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเบสจะบอกให้ฟังนะครับอ่ะตอนนี้เขาเปิดมูลาดมาก่อนนะครับแล้วก็กิลเดอร์ใช่ไหมแล้วก็เอลสูนะตอนนี้ก็จะเป็นคิกซี่นะครับเรามารอดูว่าตัวสุดท้ายฝั่งเขาจะเป็นตัวไหนนะครับอ่ะเบสจะมาพากให้ดูความคิดสดๆเลยนะครับอ่ะเป็นยีน่านะครับนั่นหมายความว่าชัดเจนว่ามูลาดเข้าป่านะครับตัวที่เราจะเลือกหยิบเกมนี้ก็ได้แก่โอเมนนะครับแล้วก็สกัดแล้วก็ฉีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอเมนเนี่ยอ่ะมันสามารถโดนยีน่ากดเลนต้นเกมได้หนักมากนะครับแล้วก็โดนกิลเดอร์ดูดได้ง่ายด้วยในช่วงที่แบบยังต้นเกมเรายังไม่ได้มีของเยอะที่จะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเลือกเป็นฉีเพราะว่าฉีต้นเกมไม่ได้แพ้ยีน่านะครับกับการโอเมนต้นเกมโดนยีน่ากดนะครับยังไม่ถึงขนาดแข็งแกร่งมันก็ไม่เชิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเสียเปรียบแต่ถ้าเป็นฉีเนี่ยรับรองว่าใส่ได้เลยนะครับอ่ารับรองว่าใส่กับยีน่าได้เลยแล้วก็ยังสวนมูลาดได้ด้วยนะครับอ่าประมาณนี้เลยเลือกเป็นฉีมานะครับแต่ว่าตัวเลือกที่สองเพื่อนๆอยากจะเล่นโอเมนก็ได้นะครับโอเมนช่ำๆรู้กันอยู่แล้วนะครับเล่นยังไงไม่ให้แพ้ยีน่าเบสไม่ต้องอธิบายใช่ไหมไปกันต่อเลยเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าเรามี gameplay ที่เราจะต้องเล่นยังไงบ้างให้เราเอาชนะในเกมนี้มูลาดก็โล่ตัน skin ตึงมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะทำยังไงครับไปมาครับทุกคน patch นี้มันก็ต้องขึ้นแท่นกระโดดกันก่อนนะครับเอากระโดดกันไปเลยดีกว่าครับนี่แล้วก็รีบมาเข้าเลนนะครับผมจะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับเวลาฉีเจอกับยีน่าต้องออกรองเท้ากันซีซีนะครับสำคัญมากๆนะ เพราะว่าอะไรถึงต้องออกรองเท้ากันซีซีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราออกรองเท้าเกาะมันจะโดนยีน่าลำแล้วขยับไม่ได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เรามารอเวลาเคลียร์ creep เอา skill สองอ่ะให้มันโดน creep ทั้งสามตัวนะครับจากนั้นก็หยั่งเชิงกันไปเห็นไหมค่อยๆเคาะกันไปคนละทีคนละทีจากนั้นอ่ะอันนี้เบสเห็นแล้วเราว่าเขาอยู่ข้างในครับกด skill หนึ่งให้โดนแล้วสองครั้งแบบนี้นะครับพอเขาเดินมาโดนก็จะโดนลดเกราะนะเราก็จะได้สอง stack บนหัวเพื่อนำมาเป็นการตีดูดเลือดนั่นเองคนดูฉีเวลามัน skill โดนเห็นไหมไม่ว่าจะ skill หนึ่ง skill สอง ulti มันจะได้สองขีดบนหัวตลอดนะครับเอามาดูการอ่านเกมกันบ้างเมื่อกี้เราเห็นไหมว่ามูลาดมันมาฉลับที่เราหมายความว่าไงหมายความว่ามูลาดจบบนอ่าก็สบายใจได้ไม่ต้องโดนกลัวโดนป่าเขามาแกล้งนะครับแล้วก็แย่งชิงนกกันไปนะครับจากนั้นก็ skill สองให้โดน creep สามตัวเหมือนเดิมครับแล้วก็หนึ่งต่อยให้โดนหนึ่งต่อยให้โดนแล้วก็ออกนะพยายามไอ้ขีดฟ้าฟ้าไอ้เขาเรียกอะไรนะขีดชมพูชมพูใต้เท้าฉีอย่าให้ยีน่ามันเก็บได้ครบห้า stack นะครับไม่งั้นมันจะระเบิดตู้มเราจะเจ็บนะครับพยายามเดินเลี่ยงเอาตอนนี้การเล่นอย่างนี้คือเทคนิคการตัดหลังนะครับที่เบสต้องมาทำแบบนี้เพราะว่าตัวละครเบสชนะ แล้วถามว่าพี่พี่มาตัดหลังงี้พี่ไม่กลัวโดน gank หรอเบสบอกว่าอะไรครับต้นเกมมูลาจบบนใช่ไหมอ่าแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเราก็ดูแค่ mage เขาซึ่งเบสเห็นแล้ว mage เขาอยู่บนแล้วแบบคนดูน่าจะมีคำถามว่าแบบอ้าวแล้วพี่ไม่กลัวยีน่ามาใส่พี่หรออย่างที่เบสบอกครับตัวชนะอ่ะแล้วก็ flicker ผลักเลยครับอ่าเห็นไหมข้อดีของการตัดหลังทุกคนเราสี่ก่อนเราเดินเกมได้ก่อนนะครับจากนั้นก็ขึ้นมังกรใหญ่เลยเห็นไหมเบสเวลสี่ตั้งแต่สิบ สิบห้าวิอะครับมังกรจะไม่เกิดเห็นไหมอ่าเรียบร้อยครับแล้วก็นิยมหยิบฉี่มาคู่เอรันดอร์อยู่แล้วนะในส่วนตัวเบสเพราะว่าเอ็นดอร์เป็นตัวต้นเนาะแล้วเบสก็เป็นตัวต้นมันทำให้แบบเกมอาจจะจบไวได้เลยครับตอนนี้ก็มาหาดักนะเห็นไหมอ่ากิลเดอร์ไม่สี่นะผมก็ไม่จำเป็นต้องกลัวโดนดูดอะไรครับหนึ่งแล้วก็สองครั้งเป็น combo ตอนยังไม่มี ulti เนาะจากนั้นมาโฟกัสที่มังกรใหญ่ครับนะก็เอรันดอร์ตัวต้นอยู่แล้วครับแล้วเข้ากับเราเราต่อเลือดกิลเดอร์ได้ใช่ไหมแล้วก็เราเก็บยีน่าได้ไม่แกยังไงมังกรใหญ่ก็ต้องเป็นของเราแต่ว่าช็อตนี้พลาดนะครับเราเสียมังกรใหญ่ให้กับมูราดไปนะครับเบสก็ผลักเอลสู่เข้ากำแพงแล้วก็ skill สองครั้งปั๊บปั๊บปั๊บจังหวะนี้ก็จะถอยนะครับแต่ว่าเอ้ยมันต้องไปต่อแล้วแหละครับเห็นเลือดคนละแค่นี้นะมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยนะแล้วก็ได้เอลสูมาหนึ่งตัวนะครับแต่ก็กิลเดอร์ก็รอดไปครับก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันครับทุกคนจากเหตุการณ์ข้างบนเราก็เห็นแล้วนะครับว่ายีน่าก็กำลังเคลียร์ creep อยู่นะครับตอนนี้เราก็กลับมารับเลนเราปกตินะครับตอนนี้เราก็รอดูครับว่ายีน่าไปไหนอะแต่ไม่เห็นไหมเขาวิ่งผ่านหน้าเราไปเมื่อกี้เขาดูเห็นปะเขาน่าจะไปเติมกลางเห็นปะไปโผล่ที่แรดละเราก็ไม่ต้องไปตามเขานะครับไม่ต้องเดินเกมตามเขาเดินตามสไตล์เรานะอ่าเบสก็จะมาหาเช็คนะครับว่าป่าเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอา skill หนึ่งต่อไปก่อนนะอ่ามูลาดก็ต่อเลือดเรามาครับไม่เป็นไรนะเราไม่ต้องรีบนะครับเราเล่นแบบใจเย็นๆนะครับเนี่ยพยายามตัดทรัพยากรตอนที่ยีน่าไม่อยู่นะครับอ่าแล้วก็ ตัดให้หมดนะครับพวกปูพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเอา creep เล็กนะครับไปกันต่ออ่าแล้วครับแล้วก็มาครับเคลียร์ครับจังหวะนี้ก็เอรันดอร์มา gank เล่นเราแล้วตอนนี้เป็น timing สำคัญที่อยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่าเป็นสามนาทียี่สิบ สามนาทีสามสิบอย่างเงี้ย คือมันเป็น timing ที่แบบว่าเออเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างนะเพราะว่าเพื่อสี่นาทีเราจะได้ gank offlane นะครับแต่ว่าตอนนี้เบสมาดักไม่คนดูอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่ไปช่วยเอ็นดอร์ตี dark อ่ะเพื่อนก็ตายเดี๋ยวอันนี้ผมเห็นมีกบอยู่แล้วนะครับอ่ะรอกบรวบก่อนนะช็อตนี้แล้วค่อยผลักนะครับอ่ะแล้วก็เก็บไปได้นะอ่าแล้วก็ก็รีบมาเคลียร์ creep นะครับจังหวะนี้พอเหตุผลที่เราต้องมาเอา dark เพราะว่าเราเสียมังกรใหญ่ตอนแรกจำได้ป่ะเราโดนมูหลาดมาลาดนะครับแล้วก็ตอนนี้มันจะ timing สี่ละไอ้ stack บนหัวฉีเนี่ยสี่ขีดเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะตี trick มันก็คือให้เพื่อนๆไปหา stack มานะถ้าเกิดว่ามี creep กำลังเดินมาให้เราไปต่อย creep แล้ว skill สองใส่ creep ให้เราได้สี่ stack มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาตีป้อมมันจะต่อยแรงเห็นไหมเวลาไม่มีขีดขาวบนหัวมันจะต่อยเบาเห็นไหมแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเทคนิคเฉยๆบางทีเผื่อมีแมลงหรือปูอะไรอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเพื่อนก็สามารถไปต่อยแมลงต่อยปูเพื่อเอามาต่อยป้อมได้นะครับเมื่อกี้ก็ช็อตเจอกับยีน่าจริงๆผมจ่าย skill มั่วซั่วไปหน่อยนะแต่ก็ด้วยความที่เรานำเยอะเมื่อกี้ถามว่าจ่ายมั่วไหมคือจ่ายดักครับคิดว่าเขาจะสไลด์หน้าเข้ามาแต่ก็เขาก็ไม่ได้กล้าแล้วนะครับตอนนี้เรากดไปหนักแล้วด้วยเนาะ
เบคขอแนะนำพ่อมด Clever Pay นะครับผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายเลยนะครับเพราะว่าเขาปลอดภัยและก็คุ้มค่านี่การันตีจากผู้ใช้จริงกว่า สองแสน คนเลยนะครับและตอนนี้เขามีโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับคุณดูก็ทำให้เราได้รับ Clever Coin คูณ สองสำหรับการเติมเกมมากมายบน website แล้วก็สองนะครับการ add LINE Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลดนะครับจำนวน
เพ
หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าอันนี้มีจำนวนจำกัดนะต้องด่วนหน่อยนะครับเขามี
สาม
flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมใส่
สุด
Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เบสทุกครั้งเวลาเติมด้วยนะครับเขาจะได้สปอนเบสต่อไปยาวๆแล้วเราไปดูเกมกันต่อเลยครับลุยครั
บอ่าแล้วเราก็เอียงมาที่ blue buff นะครับเอียงมาตี creep เล็กแล้วก็จะดูว่าอ๋อ blue buff ฟ้าก็ยังอยู่นะจากนั้นก็ดูมูลาอ่ะแล้วมูลาล้มพอดีเบสก็มาดักตรงนี้เขาจะได้ไม่เห็นว่าเราอยู่นะครับอายีน่าเห็นแต่สองตัวนี้ไม่เห็นครับเห็นไหมผมยังไม่มี ulti นะครับขาดประมาณหกวิแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอา skill หนึ่ง สองต่อไปก่อนเผื่อเขาจ่าย flicker อะไรก็ยังดีครับอ่ะเห็นไหมเขาไม่รู้ว่าเรามีไม่มีครับแต่เราก็ใส่เขาไปเลยนะให้เขาแบบเสีย flick ไปช็อตนี้คือเบสก็มีทุกอย่างเนาะตอนนี้ก็อยากจะได้ buff ฟ้าตัวนี้ครับพยายามเล็งไปที่เซฟิล่าเพราะเรารู้ว่าอะไรครับนี่ไง flicker ผลักกระหม่อมแล้วก็เข้ามาใส่แบบนี้เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรครับคนดูลองคิดตามเขา ulti ต่อหน้าเราไปแล้ว flicker ไปแล้วอ่าเอาตัวที่เป็นไปได้มากที่สุดก่อนจากนั้นก็มาเล่นใส่ยีน่านะครับยีน่าก็โดนเรากดหนักแล้วเก็บไปเป็นสองตัวแบบนี้เขาก็ที่สี่ หนึ่ง สามนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเล่นยากครับมูลาเสีย buff ฟ้าเนาะเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะมันเกิดจากการเดินเกมของเราเพื่อนจำได้ไหมไม่ใช่ว่าเกิดจากการฟลุกหรือว่าอะไรครับเราเป็นคนไปตัดหลังยีน่าการที่เราได้เปรียบในช็อตนั้นช็อตเดียวแล้วไปเล่นมังกรใหญ่ต่อให้เราจะไม่ได้มังกรมาก็แล้วแต่นะครับทำให้เรา snowball มาได้ถึงถึงตอนนี้นะอ่าเพื่อนๆทันไหมนี่แหละครับคือการเดินเกมการเลือกตัวสำคัญยังไงเลือกตัวให้เหมาะเล่นให้กดดันให้ได้ในกรณีที่ตัวเราทำได้เห็นไหมมันจะทำให้เราได้เปรียบดูดิตอนนี้เบสคุมมากๆเลยนะครับยีน่าก็คือแบบต้องอยู่ต่ำกว่าเบสแล้วนะครับตอนนี้ไม่กล้าเดินขึ้นมาสูงแล้วเห็นไหมเขาก็เคลียร์ creep อยู่ในป้อมนะครับผมก็ต้องดู map ดีๆนะครับช็อตนี้คือไม่ใช่ว่าแบบเราจะยืนอย่างนี้ได้ตลอดแล้วต้องดู map ด้วยแต่เบสเห็นอยู่แล้วเขาอยู่กลางหนึ่งบนหนึ่งเต็มที่ก็มีแค่มูลาดซึ่งฉีไม่แพ้มูลาดอ่าตามที่ผมบอกให้คนดูไอ้พวกนี้มันจะสัมผัสกันตั้งแต่ตอนเลือกตัวที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นโอเมนอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่กลัวมูลาดอ่าอันนี้ยีน่าเขาก็มาเช็คนะครับเขาน่าจะรู้ว่าเราอยู่ผมก็ skill หนึ่งแล้วก็สองครั้งไปเลยนะถามพี่พี่ไม่มี ulti พี่เข้าไปอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแบบเรากดไว้หนักอยู่แล้วยีน่าไม่กล้าอยู่แล้วนะครับแบบต่อให้กล้าก็ไม่ไหวเราแล้วครับเพราะว่าเรามีตัวแข็งด้วยแล้วก็ของนำด้วยนะครับตอนนี้เอา skill หนึ่งตอดไปนะครับตอดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ปล่อยให้ creep มันออกมาก่อนเนาะ จากนั้นก็ค่อยๆเคลียร์ creep ไปครับเราเห็นแล้วครับว่ามูลาดอยู่บนเขาเบสดู map ตลอดนะเพื่อนๆสังเกตแบบเวลาเบสทำอย่างเงี้ยเบสดู map อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตอนนี้ buff ฟ้ามูลาดจะเกิดเบสก็จะมาแอบไว้นะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามรู้นะอ่าตี buff ฟ้าเสร็จนะครับแล้วก็ จะไปดักยีน่าต่อ timing มันต้องทันกันนะเห็นไหมเบสดึง buff ฟ้าเข้าพุ่มก่อนนะครับแล้วก็เก็บมาจากนั้นก็จะไปกดดันยีน่าต่อนะครับตอนนี้ยีน่าก็เดินเดินไปไหนไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ให้ไปนะครับถ้าไปผมก็จะเอาป้อมนะครับผมจะตอนนี้เราก็กลายเป็นแบบ เรียกได้ว่าเป็นตัวป่วนเลยครับ buff ฟ้ามูลาดเราก็คุมด้วยแล้วก็ยีน่าก็ไม่กล้ากับเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่ากล้าก็โดนนะครับตอนนี้คือเรากดไปหนักแล้วนะครับดูกันต่อครับทุกคนจังหวะนี้ถ้าเกิดมูลาดมาปาดเราเราจะเอา skill หนึ่งสับนะครับจริงจริงจริงแล้ว skill หนึ่งผลักก้องกำแพงแบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ ulti ปิดครับถ้าเกิดไม่ตุยก็เอา skill หนึ่งดักไปที่เงาเขาแล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้วนะครับจากนั้นก็ skill สองลดเกาะฉีแบบไอ้ลดเกาะยีน่าแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อยดูดเลือดต่อยดูดเลือดต่อยดูดเลือดแล้วก็กดแข็งนะครับจังหวะนี้แล้วก็ skill หนึ่งมาใส่ยีน่าตัวที่เจ็บที่สุดก่อนแล้วก็จากนั้นดูที่เซฟิล่าเขาว่าเราพอจะเล่นต่อได้ไหมทำไม่ได้ก็ออกมาต่อย creep ดูดเลือดมีขีดขาวบนหัวเลี้ยงขีดขาวบนหัวตุ๊กจะดูดเลือดได้นะเห็นไหมอ่าจังหวะนี้แล้วก็จะเล่นประมาณนี้ครับฉีเพนี้ก็รอดมาได้นะครับต่อไปก็เป็นดาบแดงนะมาพูดถึง item กันบ้างดีกว่านะ Spear of Longinus ออกมาเพราะอะไรทำไมไม่เล่น Broken ล่ะครับเพราะว่า Spear of Longinus เนี่ยเอาไว้เจอ fighter ที่แบบมีเกราะสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวก fighter ถึกๆเช่นฟอร์เรนสกัดยีน่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยก็จะนิยมออก spear นะครับแต่ว่าถ้าเจอพวกมูลาดแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยก็ออก Broken ได้นะครับแล้วก็ออกมาเป็นดาบถึกเนาะเพราะว่าทำให้เราแบบเอาตัวรอดในจังหวะสำคัญได้นะครับรวมถึงมี damage ด้วย นั่นเองนะครับจากนั้นก็รอดักเอลสูเอลสูก็ไม่มาแล้วก็ไม่เป็นไรเคลียร์ creep มันต่อไปนะครับ item ที่เบสจะออกต่อไปก็คือดาบแดงนะครับเอามาปิดสกอร์ปิด damage นั่นแหละนะครับจากนั้นก็รอดูชิ้นสุดท้ายจะเป็นเกราะสะท้อนหรือทอยหรือจะไป full damage เลยก็ว่ากันนะจังหวะที่ให้มูหลาดมาป่าดก็โดนนะเอาแล้วเป็นเราผลักดักนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องอาศัยเล่นจังหวะให้เคยชินนะครับจังหวะนี้เบสก็ไม่รู้จะอธิบายไงคือเราเราใช้ใจเดาจริงๆครับจะบอกว่าเอ้ยผมกำลังใช้ใจเดาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับคือผมเดาว่ามูหลาดมันน่าจะสไลด์เข้ามาแล้วก็ผลักติดกำแพงแล้วมันดันติด stun พอดีนะครับก็ได้ kill มาแบบงงๆ อันใน kill นี้ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ ดันได้มา เราก็มาฟาร์มต่อนะครับ ตอนแรกเกือบจะตัด buff เพื่อนแล้วนะครับ คิดว่าเพื่อนไปเอา buff ฟ้าเข้ามาแล้ว เพราะว่าเกมนำมาก แต่พอมาดูอีกทีเอาเพื่อนยังไม่เกิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรลุยกันต่อ พอเราได้เลนล่างแล้วก็สลับมาเล่นที่เลนบนนะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากแบกนะ เพื่อนๆอยากหลุดพ้นจาก rank Diamond Commander อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆต้องฟาร์มให้เกิดให้รวยนะครับอาชิ้นสุดท้ายมีที่เซตไว้อะท็อปเซอร์เขาเซตไว้เป็นโอมิอาร์มนะครับ ส่วน rune ผมก็ใช้เป็นเจาะร้อยธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้อะไรนะ rune จะเป็นธรรมดาเลยเจาะร้อยนะครับ ผมไม่ค่อยได้เออไม่ได้บอก rune เลยนะ rune item พลังแฝงอะไรอย่างเงี้ยนะพลังแฝงก็เนี่ยนะครับที่เป็น Devil Awakening นะครับทำให้เราแบบพิ้วแล้วใน fight นะ cooldown ไวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ item ก็ไม่ได้ออกโอมิอาร์มชิ้นสุดท้ายนะเท่าที่ผมคิดนะเกมนี้น่าจะไม่ได้ออกโอมิอาร์มชิ้นสุดท้ายนะครับเพราะว่า damage เพียงพอแล้วนะครับอยากได้ทอยหรือว่าเกราะสะท้อนมากกว่านะครับเราดูครับจังหวะนี้ผมเห็นยีน่าอยู่ในพุ่มอยู่แล้วก็มา flicker ผลักเลยครับเอาแต่ว่าดันเจอสองตัวแบบนี้แล้วเข้ามาใส่เรายังมีความถึกในการ stat ขาวๆดูดเลือดบนหัวแล้วยังออกมาได้แล้วก็ไหลกันมาต่อครับว่าที่ creep เล็กแล้วก็ไปเวท buff แดงต่อแล้วจังหวะนี้อ่าแล้วก็ดึงเข้ามาในพุ่มแล้วครับปลอดภัยที่สุดนะครับอย่าตีโจ่งแจ้งขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวโดน shutdown มาก็ไม่คุ้มนะครับพลิกอีกนะครับอ่าเห็นไหมพอคุณดูสังเกตว่าว่าเบสอ่ะจะฟาร์มตลอดนะครับอ่ะสังเกตป่ะผมจะฟาร์มตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับดูดิผมจะฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่หยุดหาตังค์เลยนะเพราะผมรู้ว่ายิ่งรวยยิ่งชนะง่ายนะครับเกมนี้เลยต้องรวยต้องชนะให้ได้นะครับเราเป็นตัวต้นเกมด้วยแล้วผมที่พี่จะฟาร์มไปถึงเมื่อไหร่ไม่ไปช่วยเพื่อนสักทีนะครับก็ต้องรอดูจังหวะนะครับอันนี้ไงผมจะออกไปก่อนสะท้อนเพราะว่าให้ความสำคัญกับยีน่าแล้วก็มูลาดเนาะแล้วเขาก็ยังมี carry อย่างเอลสุอีกนะครับผมก็เลยให้ความสำคัญไปที่เกาะสะท้อนจังหวะที่จะ skill หนึ่งนะครับเขา ulti ออกไปละผมจะเอาป้อมนี้ให้ได้นะครับจริงช็อตนี้เขาเสีย flick แล้วจริงๆต้องเดินออกแล้วครับแต่ว่าผมแบบยังหิวป้อมอยู่นะครับคือยังฝืนอ่ะคิดว่าตัวเองจะตีป้อมแตกแล้วก็เรียบร้อยไปครับโดน shutdown ช็อตนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรนะครับแต่ว่าเกมนำเยอะผมก็ stream อยู่ด้วยครับเวลา stream ชอบฮึกเหิมอย่างเงี้ยครับไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันต่อครับจังหวะต่อไปดูกันต่อครับทุกคนในจังหวะต่อไปนะครับเราก็ต้องขึ้นไปทำ wave บนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเพื่อนจะมีประเด็นกันที่ L ขวานะครับซึ่งผมก็ต้องพยายามแบบดูเอาอะครับว่าควรไปหรือไม่ควรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแรดก็ยังไม่ได้มาด้วยผมคิดว่าไม่ควรโบกนะครับแรดยืนอยู่กลางเลยเห็นปะแรดเพิ่งจะเดินมาถึงเนี่ยครับตอนนี้แล้วเหมือนจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นครับโอ้โหแล้วเหมือนจะเริ่มนัวแล้วครับแล้วเป็นเอดอนที่เก็บเยน่าได้แล้วเป็นกบที่ล้มลงไปก่อนแล้วฮายาล้มลงไปตามแบบนี้นะแล้วแรดเจ็บหนักมากหน้าแดงแบบนี้โอ้โหแล้วหายไปกันหมดครับโอ้โห
เหมือนจะดีนะครับผมดูในเมื่อกี้ได้เขาก่อนนะครับช็อตนี้ผมก็ต้องรีบไปกันกลางเลยนะครับแล้วแรดเคลียร์กลางไม่หมดคือเราไม่รู้ด้วยนะครับด้วยความที่เราไม่มีข้อมูลจากใครเลยสังเกตได้ว่าไม่ถูกปิดทุกอย่างถูกปิดหมดนะครับไม่มีใครกล้าขอเกมอะไรครับเพราะคนเกิดคนดูเนาะแล้วก็ผลักใส่กำแพงแบบนี้แล้วก็เก็บไปได้สำหรับมูลานิ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเดินเกมฉีแล้วก็รู้ skill ฉีแล้วมากกว่านะครับไม่ได้แบบลงลึกว่า skill นี้คืออะไร skill นี้คืออะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะแค่อยากมาแนะนำการเดินเกมให้ได้เปรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ส่วนใหญ่แล้วชิ้นสุดท้ายผมก็จะออกเป็นก่อเกิดเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าแบบอยากที่จะปิดเกมเร็วนะก็เลยที่จะเลือกเป็นเกาะเกิดเลยนะครับไม่เอาอะไรอีกชิ้นหนึ่งอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้กำลังเลื่อนหาเกาะเกิดอยู่นะครับ ก็มาดักในพุ่มแหละครับตอนนี้เบสก็มารอ buff ฟ้ามูลาเนี่ยคือนับฟ้าทุกตัวทุกคนฟ้าเกิดเมื่อไหร่แล้วก็มาดักรอครับถ้าเขาอยากได้ฟ้าก็อาจจะโดนเราเก็บได้อะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นเราก็เล่นกันต่อไปครับลุยกันต่อไปไม่มีอะไรครับไปกันต่อครับจังหวะนี้ ค่อยๆเคลียร์ creep ครับเราเห็นเพื่อนอยู่ตรงกลางตอนนี้เป็น timing สิบสองนะครับ timing ที่สำคัญตอนนี้คือ Dark Slayer นะครับซึ่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับฝั่งเราก็คุมได้อยู่ทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ Dark เกิดเปิดไวเลยนะครับเบสก็มาช่วยเพื่อนตีนะครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับค่อยๆไปเรื่อยรอโซนรอโซนมากกว่าครับไม่ได้ที่จะออกไปเล่นอะไรนะครับ ตอนนี้กันสี่สิบกว่าดาวด้วยตึงนะครับคนดูดูอาจจะแบบไม่ค่อยตึงนะเพราะว่าเรากดมาหนักใช่ป่ะการเดินเกมของเราอะแต่ขอบอกเลยว่าโคตรตึงเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดมาดูใน stream ประจำอะไรเงี้ย skill หนึ่งขัดมูลาดได้นะทุกคนอ่านี่ก็ทุกคนน่าจะรู้เนาะผมว่าบางคนอ่ะไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำแบบละเอียดฉีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคลิปละเอียดไปเลยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมไม่รู้ว่ามีคนทำไปเยอะหรือยังอะไรเงี้ยแต่ตะกี้ผมก็เป็นฉีเป็นหนึ่งตัวของผมด้วยนะครับที่เป็นเม็ดส้มนะครับอันนี้ถ้าเกิดพากย์ผิดพากย์ถูกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแบบเอา gameplay มาเปิดให้คนดูดูเลยแบบที่ผมไม่ได้พากย์เลยอะผมว่ามันน่าจะแบบเข้าใจยากมากกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าแบบเกมนี้มันต้องแบบสำหรับคนดูเป็นอะนะครับแบบคนดู stream อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจอะไรก็เดินมาจบเกมแล้วครับไม่มีอะไรเนาะก็หลายๆจังหวะที่แบบผม skill ดักมูลาดยังไงหรือว่า skill นี้ combo flick เข้าไปผลักอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงแต่ถ้าเกิดว่าคนดูไม่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ถ้าเกิดอยากให้เจาะลึกสำหรับฉี rune item พลังแฝงอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้แค่มาแนะนำการเดินเกมแบบนี้หวังว่าเพื่อนๆจะนำการเดินเกมใน rank คอนสี่สิบดาวแบบนี้ไปเดินเกมใน rank ของเพื่อนๆรับรองว่าเพื่อนขึ้นคอนแน่นอนนะครับเพราะว่านี่สี่สิบดาวเลยนะครับอย่าลืมนะว่าที่เบสกดอยู่เนี่ยสี่สิบดาวได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเอาไปทำรับรองว่าขึ้นแบบเบสแน่นอนนะตอนนี้ก็เป็น เอ็ม วี พี ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเบสก็ อยากฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคนช่อง YouTube ของเบสนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับทุกคนจะได้มีงานเข้าเยอะๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ